ไปบอกให้มันสู้กัน
ได้เก้าพระองค์ท่าน เอาพัดลมเป่าเป้าเจ้าหน่อยเจ้า ไอ้เหี้ยเจ้าเป้าเปียกนั่งนาน เฮ้ย ไอ้เบี้ยวกับไอ้เบิ้มเป็นคำสั่งขององค์พระเจ้าเสือให้มึงทั้งสองคนสู้กันถ้าคุณสองคนสู้กันใครเป็นผู้ชนะคนนั้นจะได้เป็นทหารเอกคู่พระไทย
เมื่อไม่มีใครแล้วพี่น้องต้องสู้กันเอง
ตำแหน่งพ่อหลวงชาญ
พี่เบิ้ม ตำแหน่งทหารเอกคู่พระชัยของเจ้าเสือมีเพียงแค่ตำแหน่งเดียวเท่านั้น นั่นคือยศผู้พัน ฉันต้องการตำแหน่งนี้เพราะฉะนั้น พี่รู้ใช่ไหมควรจะทำยังไง
พี่รู้
พ่อกับแม่สอนไว้ว่าไงเกิดมาเป็นพี่
ต้องเสียสละให้น้อง
แม้กระทั่ง
ชีวิตของพี่เอง
ดูเขาสู้กันนะพระองค์
เพราะตำแหน่งนี้มีเพียงหนึ่งให้มึงจงซึ้ง ใจซะ เกิดมาเป็นพี่ต้องเสียสละ ยึดถือคำพระเปิดเผย ในเมื่อเกิดมา เป็นพี่ชาย สมควรจะใช้ ชดเชย
น้องเจ้าลุ่มหลงในองครักษ์เราก็สมัครมุ่งหมาย แต่ต้องจุนเจือ น้องชาย ยอมน้องให้ เฉลย ก็เพราะรักน้องจึงยอมสละผมจะไม่ชนะน้องเลย
ไอ้เบี้ยว
สองพี่น้องเขา พระองค์ทอดพระเนตรดูเอาแล้วกันนะว่าใครเก่งกว่ากัน
สู้กันให้เต็มที่
สู้ให้เต็มที่นะเว้ยไอ้สมศักดิ์ศรีกับลูกหลวงชาญใครชนะคนนั้นจะได้เป็นทหารเอกคู่พระไทย ฝีไม้ลายมือดีทั้งคู่เฮ้ย เฮ้ย
ทำอะไรเนี่ย เป็นอะไรบ้างพี่เบิ้ม
การประลองในครั้งนี้ประจักษ์ต่อสายตาของกูไอ้เสือชราผู้นี้แล้ว ต่อไปเป็นการแต่งตั้งยศคนแรกนั่นก็คือไอ้ไกรวันพิบาลวงศ์กูจะแต่งตั้งให้เป็นสิบตรีไกรวันพิบาลวงศ์
โอ้โห
เป็นไงกูดีใจด้วยนะ
ส่วนตำแหน่งสำคัญในวันนี้นั่นคือทหารเสือคู่พระไทยตำแหน่งเก่าของไอ้หลวงชาญ คนที่เหมาะสมจะได้รับมากที่สุดนั้นก็คือ ชัยยันพิบาลวงศ์
อ้าว
ผิดกับความคิดที่เจะเบียคิดไว้
เฮ้ย
โปรดพระองค์
เฮ้ยไอ้ที่นี่หาเรื่องหน้าแตกเลยนะวันนี้ ไปใกล้ทำไม
ผมเห็นลุงเดินเข้ามาใกล้อย่างเงี้ย
กูคุยได้คนเดียวมึงคุย กูบอกก็อย่าเข้าไปพระองค์ท่านยังทรงพระเอาพัดลมเป่ายังไม่แห้งดี มึงไปใกล้อยู่ห่างๆ
พระองค์พระเจ้าค่ะเก้ากระหม่อมฉันว่าพระองค์เนี่ยประกาศผิดแล้วพระเจ้าค่ะ
ประกาศผิดยังไงวะ
พระองค์ประกาศว่าชัยยันพิบาลวงศ์พระเจ้าค่ะ
ต้องประกาศว่าไงวะ
ต้องประกาศว่าภูเบศพิบาลวงศ์คนนี้สิพระเจ้าค่ะ
ไอ้เบี้ยว มึงได้ยินไม่ผิดแล้วล่ะกูแต่งตั้งให้เบิ้มเป็นทหารเสือคู่พระไทยส่วนมึงเก่งกูจะแต่งตั้งให้มึงใหญ่เชียวกูจะแต่งตั้งให้มึงเป็นจ่าสิบเอกภูเบศพิบาลวงศ์เป็นถึงจ่าเชียวนะมึง สาบานตนต่อหน้ากูองค์พระเจ้าเสือ
ไม่พอใจเท่าไหร่กับตำแหน่งที่ได้รับ ต้องเก็บความรู้สึกเอาไว้
มโน มอบพระผู้เสวยสวรรค์ แค่ มอบทรงทันเทิดลา
ดวงใจมอ มิ่งขวัญ และแม่
เกียรติศักดิ์ รักแท้ มอบไว้ แต่ตัว
พักราชการ3 วันขึ้นวันที่ 4มาประจำกรมทหาร
เชิญเสด็จ
เมื่อแสดงราชการ3 วันวันที่ 4นั้นให้มาทำหน้าที่ตามตำแหน่งที่มอบให้
ไอ้หลานชายดีใจด้วยนะเว้ย พักราชการ3 วันเดี๋ยวเจอกันใหม่
ดีใจด้วยนะจ๊ะพี่เบิ้ม ไปก่อนนะ
เดียวพี่ไม่ได้ตั้งใจจะให้
เจ้าเบียร์ไม่พอใจในตำแหน่งที่ได้